ชาวราศีเมษคนมีคู่นะ ตอนนี้พลังงานไพ่บอกอย่างไร ชาวราศีเมษเป็นยังไงอยู่นะคะ ขอพลังงานไพ่ฝั่งคุณก่อนเลยนะ ชาวเมษนะ ชาวเมษคนมีคู่นะคะ คุณได้เก้าไม้เท้า ได้ไพ่ หกดาบ อัศวิน อัศวินไม้ แล้วก็ห้าเหรียญ แล้วก็ราชินีพระจันทร์ ชาวราศีเมษเหมือนยังรอคอย คนรักอยู่นะคะ เหมือนยืนเศร้าๆ แล้วก็คิด คิดมาก คิดเยอะ ห้าเหรียญ ราชินีพระจันทร์ บางท่านก็อาจจะไป ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรที่จะให้ความรักสมหวัง ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ขอให้ใจเขาอ่ะคิดถึงเราและกลับมาหาเราโดยเร็วนะ เหมือนชาวราศีเมษก็จะเหมือนกับขอพลังงานแบบนั้นให้เกิดขึ้นเร็วๆ ให้เขากลับมาโดยเร็วอะไรประมาณนี้ ก็คือท่านยังรอเขาอยู่ยังใจจดใจจ่อนะคะ กับคนคนนี้อยู่นะคะ ทีนี้เรามาถามถึงคนเนี้ยชาวของชาวเมษนี่แหละว่า เขาเป็นยังไงเขาคิดถึงท่านเหมือนที่ท่านคิดถึงเขาไหม บางท่านก็อาจจะคบอยู่กับคนทางไกลเนาะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็มี นะคะ มีไพ่พลังงานห้าถ้วยเขาสำนึกผิดนะ เขารู้สึกแบบเศร้าและเสียใจมากๆ เขารู้สึกว่าเขาผิดเขาทำผิดกับท่านเขาอยากขอโทษนะคะไพ่ทำแล้วการปรับความเข้าใจ เขาอยากให้ท่านยกโทษให้เขาในสิ่งที่เขาทำไปนะคะ เขารอโอกาสนี้นะคะที่จะ ปรับความเข้าใจกับท่านนะ นี่คือสิ่งที่เขาเขาคิดถึงท่านตลอด ถ้าเขาอยู่ไกลคนละจังหวัดคนละประเทศ เขาก็ต้องการที่จะเดินทางมาเจอท่านปรับความเข้าใจกับท่าน ถ้าอยู่ใกล้กันก็น่าจะได้คุยกันเร็วๆนี้ นี่ก็คือฝั่งเขานะคะ ขอไพ่พลังงานเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตความสัมพันธ์ของท่านกับเขาเป็นยังไงต่อกันไปนะคะ เป็นยังไงกันต่อนะคะ ก็คือไพ่ Lover Judgment แปลการปรับความเข้าใจกันนะคะ การ Return Justice ความชัดเจนนะคะ สี่ถ้วยการอขอโทษนั่นแหละค่ะ ไพ่แบบนี้ ยื่นถ้วยให้แล้วขอ ขอความรักขอกลับมาอีกครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ต้องมาขอคืนดีท่าน มาง้อชาวราศีเมษนั่นแหละนะคะ ไพ่จะบอกประมาณนั้น นี่คือเหตุการณ์จะเกิดขึ้นนะ แล้ว ขอต่ออีกสักห้าใบนะคะ ว่าท่านล่ะให้อภัยเขาและเริ่มต้นกันแบบ มีความสุขไหม กลับมาแบบมีความสุขไหมนะคะ อ่าไพ่สองดาบนะคะคำพูดการแสดงออกห้าดาบ อ่าไพ่เดทอะไรที่มันแรงๆทุกอย่าง ท่านก็ถือว่าให้มันจบกันไปนะคะให้มันจบกันไปก็คืออะไรที่เขาทำผิดพลาดทำให้ท่านเสียใจมากมายเนี่ยท่านถือว่ามันเป็นอดีตก็จบจบกันไปอย่างนั้นเองนะคะก็ให้มันจบกันไปไม่ต้อง เอามาลื้อฟื้นแล้วนั่นคือสิ่งที่ท่านท่านบอกกับคนคนนี้นะคะไพ่เจ็ดถ้วย อ่าไพ่ The Moon ไพ่เจ็ดไม้ไพ่ The Hermit นะคะไพ่ The Fool การเริ่มต้นกันใหม่ไม่ต้องไปยึดติดนะคะดีค่ะก็คืออะไรที่มันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ที่จะเกิดการบาดหมางการแตกแยกก็จบไปเลยนะคะเพราะฉะนั้น The Fool การเริ่มต้นใหม่แบบที่ เป็นสิ่งที่ให้อิสระกันซะด้วยนะคะไม่ได้จู้จี้จุกจิกนั่นเองถือว่าดีค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะโอเคต่อด้วยคนโสดค่ะ คนโสดนะคะไพ่ Judgment นะคะ จักรวาลจะประทานคนดีๆมาให้ท่านแล้วล่ะราชินีดาบ เป็นคนที่มีเกียรติมีชื่อเสียงนะคะถ้า คุณผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงแบบ เก่งมีความสามารถชอบเอาอกเอาใจชอบดูแล อ่านะคะ การที่จะไม่ควบคุมคุณมากจนเกินไปเขาจะให้คุณแบบ ดูแลตัวคุณเองทำอะไรได้ตามใจชอบอะไรประมาณนั้นสำหรับคนโสดนะจะมีคนเข้ามาแบบนี้ เอ่อถ้าคุณเป็นหญิงคุณก็มองสลับกับไพ่นะคะให้ตีซะว่าคุณจะเจอผู้ชายที่ดีที่ให้เกียรติผู้หญิงเปย์ผู้หญิงนะคะก็คือเป็นสายเปย์อุปถัมภ์ค้ำจุนอะไรประมาณนี้พร้อมที่จะเข้ามาดูแลให้คุณมีความสุขไพ่ The Fool เต็มที่คุณอยากได้อะไรอยากไปที่ไหนเขาก็จะพาไปนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนโสดนะคะไม่ว่าจะคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุลมธาตุดินก็เป็นไปได้นะคะอาอาจารย์ขอพลังงานเพิ่มนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือเป็นชาวกรกฎอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ ขี่ม้า <laughs> ขี่ม้าขาวคือเข้ามาช่วยเข้ามาเคลียร์ทุกอย่างทำให้คุณแบบมีความสุขนั่นเองนะคะ ว้าวดีมากเลยนะคะคนโสดคุณเจอคนดีจริงๆในปักนี้นะคะก็เตรียมเปิดใจได้เลยนะคะขอสรุปด้วยไพ่ Romance Angel แบบ ให้เรามีความสุขกับไพ่ความรักชุดนี้อีกครั้งนะคะขอพลังงานไพ่ Romance Angel ให้ชาวราศีเมษค่ะ ไพ่บอก Unrequited Love นะ Engagement ว้าวไพ่สวยมากนะคะ very soon อ่าสุดยอดเลยค่ะไพ่ไพ่ดีมากเลยไพ่บอกว่านะคะ อ่าความสัมพันธ์นะอะไรก็ตามที่มันอาจจะบางครั้งอ่ะมันมันมันจะมี passion ของความสัมพันธ์ที่ที่ลดลงที่ที่ที่ลดลงนะคะแต่แล้วเอ่อ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยังพยายามยามที่จะเข้าหาอยู่เนี่ยในที่สุดแล้วเขาก็จะใจอ่อน อ่าแล้วก็ engagement ยกระดับความสัมพันธ์เนี่ยถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานก็ไปถึงมั่นหมายแต่งงานได้นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลย very soon นะเร็วๆเนี้ยนี่แหละสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักอ่านะคะสำหรับชาวราศีเมษแต่ถ้าใครเป็นครอบครัวแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะก็แปลว่าพวกคุณจะล้ำลึกถึงความหลังครั้งเก่าๆแบบทำให้ มันมีแบบ passion ของความ สนใจความหวือหวาในตัวกันและกันความต้องการในกันและกันมากขึ้นนั่นเองนะคะขอให้ชาวราศีเมษและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปขอให้มีความสุขสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาและต้องการนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ